เป็นเพียงคนคนหนึ่งทั่วๆไปไม่น่าสนใจ แต่รู้บ้างไหมเธอไงซ่อนอยู่ ก็ปลื้มเธอมองเธอในทุกวันนี้และตัวฉันอยากให้เธอนั้นได้รับได้รู้
อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่เข้าใจ แต่จะมีคนคนหนึ่งจับมือเธอไว้ โปรดจงมั่นใจ ไปด้วยกัน
ต่อจากวันนี้ ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกัน ในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน หากวันไหนวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ ให้เป็นสีชมพู หากเมื่อไรที่ฟ้าเป็นสีเทาทำให้เธอเหงารู้สึกเศร้าๆในใจขึ้นมา แค่เธอลองนึกถึงใบหน้าฉันสายตาคู่นั้น จะเปลี่ยนคืนวันให้ดีช้า
อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่เข้าใจ แต่จะมีคนคนหนึ่งจับมือเธอไว้ โปรดจงมั่นใจ ไปด้วยกัน
ๆต่อจากวันนี้ ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกัน ในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน หากวันไหนวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ ต่อจากวันนี้ ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกันในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน หากวันไหนวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ ให้เป็นสีชมพู ให้เป็นสีชมพู
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟินนะคะ
เบคชี่นะคะ
ดูลิซ่า
ลิซ่า
เอาฉันเข้ามา
ไม่ได้ไม่ได้ เข้ามาเดี๋ยว
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมได้ยินภาพแบบชัดเจนไหม
ได้ยินไหมคะ ลองคอมเมนต์ดูนะคะ
ใช่
สรุปคอมเมนต์
เอ้ยได้ยินเสียงชัดเจนสุด
เอ้ยชัดเจนนะ
ๆ ยุง
เห็นอยาก
อ่าเสียงชัดค่ะ
ค่ะ
yes โอเค
วันนี้เราซ้อมกันไปถึงไหนแล้วลูก
วันนี้เรา
หมายถึงว่าช่วงเนี้ยวันเราซ้อมกันมา
โหซ้อมเยอะซ้อมเยอะมากค่ะ
โอ้หนูเข้าร้านนวดทุกวันเลยค่ะ
ใช
เรานวดกันทุกวันเลยค่ะ
่ เรียกว่าทุ่มเท
ทุ่มเทมากๆแบบใส่
มากๆอะไรที่ยังไม่เคยทำเราก็พยายามที่จะเรียนและทำ
ใส่สุดตัวสุดๆอืม
อืม
เราจะได้เห็นแบบว่าพี่ฟรีนเต้นเขย่าจริงจังเลยไหม
มันไม่ใช่แค่ขยับ
อ๋อ มันเป็นไงมันเป็นไง
มันคือโยก มันคือ มันคือโอกรูมันคือโอกรู
มันก็โอ้รู้เหรอ
เออจริง
สุดๆใช่ มันแบบ อืม เออเนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย
เล่าความพิเศษของครั้งนี้ให้ฟังหน่อยครับ
เนี่ย
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เอาเป็นใครมาดีกว่าไหม
มีแขกรับเชิญ
เชิญใช่ guest
ใช่เป็นมีเกรมี guest พิเศษที่
ใช่ค่ะ
หนูว่าทุกคนรู้จัก
อืม
แล้วก็ว้ายอยากพูดมากแต่ก็
แต่ก็ไม่ได้
ใช่แล้วก็มีเอ่อพี่ๆน้องๆในค่าย
ใช่มาจอยค่ะ
มาจอยกัน
อ้าวอย่างนี้ก็หมายความว่าที่บอกเมื่อกี้ไม่ใช่คนในค่ายเหรอลูก
ก็ใช่
ใช่ค่ะมีคนนอก
คนนอกอ่า
เป็นคน
ค่ายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็
จะเป็นใครเอ่ยต้องต้องรอดูค่ะ
อืม
แต่ก็แต่ก็ลองเดาเดาดูได้นะ
เดาเดาดูว่าจะเป็นใครใช่คน่ที่พี่ๆคิดหรือเปล่า
ใช ใช่
อ่าแล้วนอกจากเต้นแล้วมีอะไรอีกไหม
เต้นทั้งร้องทั้งเต้น
ใช่ มีโชว์เดี่ยว
มีมีโชว์เดี่ยวด้วยที่ทุกคนน่าจะประทับใจสุดๆไปเลย
โชว์เดี่ยวพี่ฟิงคือ
เป็นไงดูแล้วเป็นไง
ว้าว
เออของเบกกี้ก็เหมือนลอยมา เหมือนลอย เหมือนลอยมาเลยแบบ น่าจะไม่เดินเหมือนลอย เหมือนลอยมาแบบน้องลอยมา
น้องเป็นนางฟ้านางสวรรค์เงี้ยเหรอ
น้องลอยมา
เพราะหนูมีปีก
เมื่อกี้
เป็นอะไรทิงเกอร์เบล
ร้องเพลงนี้หรือเปล่า
อะไรนะ
กระสือหรือเปล่า
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง หนูว่าทุกคนไม่อยู่แล้วนะคะ
ลอยมาจริง เห็นไหมล่ะ เออ
ไม่เอา
เออมีโชว์เดี่ยว แล้วก็
ใช่ละครเวท
มีละคร
ี
เฮ้ยมีละครเวทีด้วย
เวทีใช่
ใช่
เป็นละครเวทีที่ครูเอรังสรรค์ให้พวกเรา แล้วก็ในละครเวทีก็ละครเวทีมันมีเพลงอยู่แล้ว แล้วเพลงก็ก็เต้นอีก
ใช่ แล้วมันก็จะเป็น
อืม
story
ใช่ มี story ของของเขาอืมก็อยากให้ทุกคนรอชมว่า
อืม
แต่ละเพลงที่เลือกมาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์
ใช่
เหมือนกัน นอกจากจะเราจะเซอร์ไพรส์แล้ว คนดูก็น่าจะเซอร์ไพรส์
น่าจะเซอร์ไพรส์ไปด้วย
อืม
อืมแล้วบัตรหมดไปแล้วว่าคนที่อยากดูออนไลน์
ก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะคะเพราะว่าเรามี
ใช่
live streaming ให้สำหรับคนที่
ใช่
ซื้อบัตรไม่ทัน ไม่ว่างหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยถึงสิ้นเดือนนี้เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า.
มันเล่นอย่างนี้
เอามาแล้ว
Apple
หมดเวลาค่ะ <laughs> ก็คือถึงไหนนะ ถึงพี่พี่คุณครูแล้วก็
ขอพี่พี่ขอได้ได้ยินจากตรงไหน
พี่พี่เขาจะได้ยินถึงจากตรงไหนนะ
เพิ่งตัดไหมคะเสียง
ยังไม่มาเหรอ
เอ้าเมื่อเมื่อกี้
มาแล้วมา
มา
มา
แล้วอ๋อโอเค
แล้ว
แล้ว
ก็คือพี่ๆแดนเซอร์เก่งมากๆแล้วก็ choreograph ของเราคือสุดยอด
ใช่ใช่ค่ะ ทุกโชว์ถูกคิดมาแบบ อันนี้มากๆแบบ big amazing แบบอืม
ใช่แบบมันคือมันคือการอืมพอพอมันพอมัน big เสร็จแล้วมันคือการ blend ตัวตัวเราลงไปด้วยอะคือครูเขาก็ไม่ได้
ใช่ใช่
fix แบบ
คือใส่ตัวเราเข้าไปเยอะมากค่ะ
ใช่ก็อยากอยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆอืม
โอ้ใช่หวังว่าทุกคนจะชอบ
อืม
แล้วก็วันซ้อมของพวกเราไม่ได้แบบซ้อมเต้นอย่างเดียวเรามีซ้อมละครแล้วก็ซ้อมซ้อมวง
อ๋อก็คือมีวงดนตรีด้วย
ซ้อมวงคือใช่คือ
ใช่เพราะเป็นดนตรีสด
เป็นดนตรีสดทั้งหมดในคอนเสิร์ตเราก็แบบคือหนูหนูร้องกับพี่ๆเขาจนเสียงหนูตอนเนี้ยเจ็บคอ
เออ
แบบ
โอ้
มันแบบอืมมันอืม
แต่ละเพลงก็คือ
หนักแน่นไม่ไหวแบบต้องโยกหัวไงเบคหนึ่งสองสาม
อยู่หัวลูก
โอเค
แล้วก็เห็นว่ามีการเอานำเพลงซีรีส์ไป arrange ใหม่
ใช
ใช่่ใช
มันโอ้โห
่ พอพอเป็นดนตรีสดปุ๊บก็ arrange เพลงใหม่แล้วมันจะมันแบบมันมัน
arrange ไม่ได้ arrange แค่เพลงเดียว คือทุกเพลงที่เราทำทำใหม่หมดเลยโหมันมันแบบมันมาก
ใช่ ทุกคนจะอยู่อย่างนี้เนี่ย
อืม
อืม
มันมาก
วันนั้นแอบไปดูเพลงเปิดมาแบบสวยมันต้องวกอย่างนี้เลย
ตอนฟังก็แบบ
เฮ้ย
กำลัง picture ตัวเองอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ
สุด
ยังไงนะยังไงนะ
เออกำลังขึ้นมาแบบ
เออ
ไหนไหนทำดิทำดิ
ๆทำอะไรคะเนี่ย
กำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เออ
ว้าวว้าวว้า
เออเออว้าว
เอ้ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เออเออ
ไม่ได้ยิน
เออเออ
อ่ะ เอ้ย
เออเออเอ้ยพูดอะไรเนี่ยมันมีไวเลสเออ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 
ก็น่าจะสนุก
ใช่ สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนแบบอืมเตรียมคูบิวเตรียมเอ่อน้ำดับเพลิงได้เลย
อย่าหม่องแม่อย่าหม่องแม่
ก็ด้วยก็ได้
ใช่ไหมใช่ไหม
ถังออกซิเจนอ่าเนี่ย
ใช
หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่พี่ๆคนดูนะไม่ใช่ให้เรา
่ นี่เหรอนี่เหรอ
ให้เราใช้เอง
อ่ะฝาก fan meeting ครั้งนี้หน่อย
มันคือครั้งแรกของพวกเราในทุกๆเรื่องในการที่แบบได้ทำอะไรใหม่ๆ
ใช่
ได้ทำอะไรที่เรายังไม่เคยลอง
อืม
แล้วก็ทุ่มเทครั้งแรกแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้สนใจเลยว่าแบบเออจะจะไหวไหมจะทำได้ไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนเต็มที่
อืม Yeah.
ทุกๆหน้าที่ตอนเนี้ยฟินเห็นทั้งหมด
Yeah.
around the world แบบมันคือความตั้งใจความทุ่มเทของพวกเราจริงๆ
อืมอืม
ครั้งแรกที่อยากให้ทุกคนมาจอยมามาสนุกไปด้วยกัน แล้วก็เต็มที่กับ
ใช่ ใช่
โชว์ของพวกเราเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าตั้งใจ
จริงจริง
มากๆจริงๆค่ะ
Uh, so the 26th of March uh, is our first ever
อื ม
fan fan meeting like this.
อื ม
Like, we're so excited. Also, also very nervous as well.
อือหือ
Like, uh, <laughs> hope, hopefully everything will go well, and uh, we're gonna try our best.
อื ม
We've been working very, very hard. Um, because we have to do multiple things to get ready, and we're trying different skills like dancing. We don't, we've never, we've never done that before, and uh, yeah, we're picking it up and trying.
Yeah scale it แบบ
Uh, <laughs> and, and we're trying our best.
อื ม
So we hope you guys enjoy it and just just have fun with us. And yeah, hope to see you guys.
เป็นแม่เป็นค่ะ
แต่ไม่เป็นแต่ไม่เป็น
เป็นแม่เป็นค่ะ
ใช่ แต่ก็แค่ enjoy
ใช่ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรา แล้วก็ในทุกๆโชว์ที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆค่ะ
ใช่ อืม ใช่
อืม ถ้าใครมาไม่ได้ก็
live streaming
live streaming ได้นะคะ รอชมความบันเทิงความสุข
อืม
แล้วก็ happy ไปกับพวกเราทุกๆคนทุกๆโชว์
ใช่
มันแน่นอนแบบเดือดแบบ
หยุดดิ
ไหนเบกกี้ขอสัก step หนึ่งสิมือเอาแค่มืออะไรเงี้ยมีท่าทางอะไรยังไงบ้าง
อันไหนดิเอาอันไหนเอาไหน
ทำแล้วรู้เลย
เอาไหนเอาไหนอันไหนอันไหนไม่รู้ มีอันไหนที่ไม่รู้
อันไหน อ๋อ ไม่รู้หรอก
แค่นี้เลยอ่ะเหรอ
ไม่รู้
ใช่แค่นี้เลยแค่นี้เลยไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก ว้าวปวดหัวเลย
คือปวดหัวแล้วโอ๊ยปวดหัวจังเลย
เอาปวดหัวจังเลย
ใช่ใช่ครูเรียกว่าถ้าปวดหัว ปวดหัว
อ่า
ไปแค่นี
ปวด้หัว
โอเคแล้วก็มาเจอกัน Benefit Day ที่ห้า
ยี่ห้า
ใช่ค่ะ
ธันวาคม
ค่ะ ใช
benefit ยี่ห้า
่
25th of March see you นะคะ
See you นะคะ
รักนะคะ
Love you
อ่าโอเค
มีคำถามอีกไหมคะ แฟนๆถามอะไรบ้างไหมคะพี่เชน
ใช่ อ่านได้
พี่ๆถามแบบอยากรู้อะไรไหม แบบถ้าหนูหนูก็จะตอบได้เท่าที่หนูตอบ
อ่า จะได้เห็นโชว์แบบนี้ที่ต่างประเทศไหม
ก็เห็นค่ะแน่นอน of course
ย่า
ต่างประเทศก็เป็นโชว์เดียวกันเนาะ
ใช่
อ่า ก็ตอนนี้ก็ที่ประกาศไปแล้วบัตรโซเอาไปแล้วก็จะมีที่มาเก๊า
เต็มที่เหมือนกัน
มาเก๊ามา
มาเก๊า
เซบู
เซบูมะนิลา
เซบูมานิลา
ชา
เอ่อสามที่
ฮะก็เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันค่ะทุกคน
เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Have a good night good day
Good night.
good night.